พม.กระทรวงพม.แจงเงินอุดหนุนบุตรเงินเบี้ยผู้สูงอายุเงินเบี้ยผู้พิการ 3,000 บาทเข้าวันที่ 9 ตุลาคม 2563 ไม่จริงเป็นข่าวปลอมสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง กระทรวงพม.แจงข่าวเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยคนพิการเบี้ยชราภาพเข้าวันที่ 9 ตุลาคม 2563 จำนวน 3,000 บาทรวม 3 งวดไม่จริงนะครับเป็นข่าวปลอมวอนห้ามแชร์ชี้เข้าวันที่ 10 ตุลาคม 2563 จ่ายทีละงวดตามปกติ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ภายในคลิปกันเลยครับก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและการพัฒนารูปแบบในการจัดทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากท่านชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านอย่างไรนะครับช่วยกดแชร์ส่งต่อให้กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ทาง Facebook Annifact News Center Thailand รายงานว่าโลกออนไลน์ได้มีการเผยแผ่ข้อมูลเรื่องเงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดเบี้ยคนชราและเบี้ยคนพิการเข้ารวดเดียว3งวดได้คนละ 3,000 บาทโดยเงินจะเข้าวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นั้นโดยข่าวนี้เป็นข่าวเท็จหรือข้อมูลเท็จกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงพม.ได้ออกมาชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวมีข้อมูลเรื่องจำนวนเงินและระยะเวลาการจ่ายเงินนั้นไม่เป็นความจริงส่วนความจริงมีดังนี้ สำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรจะมีจำนวนเงิน600 บาทต่อเดือน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะมีจำนวนเงิน600 บาทถึง 1,000 บาทต่อเดือนจ่ายตามขั้นบันไดที่กำหนด และเบี้ยความพิการ 1,000 บาทต่อเดือนนั้นมีการจ่ายเงินเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆเดือนรอบเดือนตุลาคมนี้จะทำการจ่ายให้ผู้พิการผู้สูงอายุและเงินอุดหนุนบุตรภายในวันที่ 10 ตุลาคม สรุปแล้วนะครับ เป็นข่าวปลอมกันนะครับ เรื่องเงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิด เบี้ยคนพิการ และเบี้ยผู้ที่สูงอายุ เข้ารวดเดียว 3 งวด ได้คนละ 3,000 บาท โดยจะจ่ายเข้าวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นั้น เป็นข่าวปลอม หรือเป็นข้อมูลเท็จกันนะครับ ส่วนข่าวจริงนั้นก็คือเงินจะโอนเข้าวันที่ 10 ตุลาคม 2563 นี้ เช่นเดิมตามรอบกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ